ความกันครับคุณผู้ชมครับว่าไอ้ขึ้นมาสองแท่งเขียวๆเนี่ยนะครับแล้วก็เริ่ม slow slow ลงมาเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรนะครับพูดคุยกับพี่สุโชติ ถิรวรรณรัตน์ครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยอยู่กับพวกเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมโอ้ตลาดหุ้นไทยนะฮะอาจจะให้พี่สุโชติช่วยวาดภาพหน่อยมันมันเป็นยังไงเนี่ยนะฮะก็มีเด้งมาสองวันตอนนี้ก็ชะลอชะลอ
ครับ
slow slow มันหมายความว่าอย่างไรครับ
ครับอ่ะเอาเรื่องแรกก่อนมาดูในเรื่องของปัจจัยต่างๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูในมุมของเทคนิคนะฮะ
ค่ะ
อืม
อันดับแรกเลยเนี่ยปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้นะครับ มันมีปัจจัยที่อาจจะทำให้เกิดความกังวลมากขึ้นในเรื่องของดอกเบี้ยทางฝั่งสหรัฐนะครับ นอกเหนือจากเมื่อวานนี้ที่อังกฤษรายงานตัวเลขเงินเฟ้อเยอะกว่าคาดเนี่ยนะฮะที่พุ่งไปสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สหรัฐเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับต้องบอกว่าโมเดลหนึ่งของเฟดนะครับก็คือที่เขาเรียกว่า จี ดี พี Tracker นะเป็นโมเดลของเฟดนะครับในการพยากรณ์ตัวตัวเลข จี ดี พี ของเขานะครับเป็นการคาดการณ์ ตอนนี้คาดการณ์ว่า จี ดี พี ไตรมาสที่สามของสหรัฐเนี่ย จะบวก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q บวกนะฮะไม่ได้ฟังผิดนะครับบวกสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
Q on Q
อืม
ซึ่งตรงนี้ข่าวดีของทางฝั่งสหรัฐอาจจะไม่ได้เป็นข่าวบวกกับตลาดหุ้นนะฮะเพราะว่าถ้าบวก
อืม
สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงเนี่ยนะครับสหรัฐจะหลุดภาวะ technical recession ทันที หลุดภาวะ technical recession นะครับที่เป็นลักษณะของ จี ดี พี ติดลบต่อเนื่องกันสองไตรมาสขึ้นไปนะครับ
อืม
สิ่งที่ตลาดกังวลคือถ้าหลุดภาวะ
กลับ
technical recession เนี่ยเฟดจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อ
อืม
แบบไม่ต้องกังวล
อืม
ครับ
นะครับ เฟดจะขึ้นเฟดจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อแบบไม่มีอะไรต้องให้กังวลนะครับ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ bond yield นะครับทางฝั่งสหรัฐเนี่ยพุ่งขึ้นไป สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วนะครับ สี่จุดตอนนี้เปิดมาล่าสุดเราทำ new high ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยผลตอบแทนสหรัฐสิบปีนะครับพันธบัตรเขาเนี่ย
อืม
สี่จุดหนึ่งสี่แปด พุ่งทำ new high เรียบร้อยนะครับ
อืม
ของไทยเหมือนกันนะครับคงจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยค่าเงินเช้านี้ในสกุลหลักๆในภูมิภาคเอเชียอ่อนพร้อมกันหมดนะครับมันสะท้อนเรื่องนี้เนี่ยแหละนะครับว่า กังวลนะครับกลายเป็นว่ากังวลว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยไม่อ่อนเลยนะฮะไม่มียุบเลยนะครับแม้ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็คือปัจจัยหลักเลยที่กดดันตลาดหุ้นตอนนี้นะครับ
ค่ะ
อืมครับ
กลับมาดูนะครับในเชิงกลยุทธ์การลงทุนใน SET Index บ้างนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมก็เคยน่าจะเคยคอมเมนต์ในรายการแล้วแหละนะครับว่าตุลาพฤศจิเนี่ยระวังหน่อยนะครับเพราะดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยคือยังขึ้นอยู่แล้วมันก็จะเกิดความผันผวน
อืม
นะครับคือเป็นลักษณะของ sideway down ของดัชนีแต่มันจะมีการ rebound ระหว่างทาง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นไปตามคาดการ rebound ระหว่างทางตรงนี้เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็น dead cat bounce นะครับเป็นการเด้งแบบแมวตายนะครับลักษณะนี้นะครับพอ
อืม
rebound กลับขึ้นมานะครับจะผมฉายภาพย้อนไปนิดนึงสำหรับภาพของ SET Index นะครับวันที่ สิบเจ็ด ตุลานะครับเป็นแท่งเขียวขึ้นมานะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นการเบรกเส้น trend line รอบที่หนึ่ง นะครับวันถัดมาวันที่ สิบแปด ตุลานะครับเป็นแท่งเขียวแท่งที่สองนะครับขึ้นไปทดสอบใกล้ๆจะเป็น high เดิมตรงแถวๆบริเวณเกือบๆ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับแล้วเมื่อวานนี้นะครับทำจุดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งห้าเก้าหก นะฮะนัยยะที่หนึ่งนะครับเป็นการทดสอบ high เดิมนัยยะที่สองนะครับถ้าตีเส้น trend line เส้นที่สองให้สูงขึ้นไปอีกเส้นหนึ่งนะครับจุดเชื่อมจุด high เชื่อมกันนะครับจะเห็นว่ามันจะอยู่แถวๆ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับเส้น trend line นะครับเมื่อวานนี้แนวต้านอยู่ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดซึ่งเท่ากับว่าพยายามทดสอบแล้วไปต่อไม่ไหวนะครับลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะที่ดูไม่ค่อยดีนะครับแม้ว่าจะมีการผ่านเส้น trend line เส้นที่หนึ่งนะแต่ไปเจอเส้นที่สองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ยังคงเข้าสู่โหมดของการ sideway นะครับคงจะยังไม่ถึงขั้นจะกลายเป็นขาลงต่อทันทีนะครับเพียงแต่ว่าเข้าสู่โหมดการ sideway คือทดสอบแนวต้านเราไปต่อไม่ไหวนะครับก็คงต้องย่อลงมาพักแถวๆบริเวณแนวรับกันอีกรอบนึงผมมองแถวๆบริเวณหนึ่งห้าเจ็ดห้าก่อน นะครับหนึ่งห้าเจ็ดห้านะครับเป็นหนึ่งแนวรับแรกนะครับหนึ่งห้าเจ็ดห้าถ้ายืนหนึ่งห้าเจ็ดห้าได้ยังพอสู้นะครับเขาจะเป็นการ
อืม
sideway แล้วเลือกหุ้นนะฮะเลือกหุ้นเป็นลักษณะการ selective buy โดยจะมีแนวต้านอย่างบอกอย่างที่บอกไปนะครับตรงบริเวณเกือบเกือบ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับทั้งเป็นจิตวิทยาด้วยเป็น high เดิมด้วยเป็นเส้นแนวโน้มขาลงด้วยนะครับแนวรับหนึ่งห้าเจ็ดห้าแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากไปกว่านี้ sideway ออกข้างในกรอบนี้นะครับแล้วก็ selective buy เป็นรายตัวนะครับแต่ในกรณีเลวร้ายนะครับถ้าต่ำกว่าหนึ่งห้าเจ็ดห้านะครับการเบรกขึ้นมาก่อนหน้านี้อาจจะ fail นะครับมีโอกาส fail สูงนะครับก็มองว่าอาจจะมีโอกาสถอยลงไปถึงรับข้างล่างเลยลึกๆแถวๆบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ได้เหมือนกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
อืม
ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมมองโทนค่อนไปทางเป็นกลางถึงลบเล็กน้อยแล้วกันนะครับในช่วงเดือนตุลาถึงพฤศจิกายนนะครับที่เฟดกำลังจะขึ้นดอกเบี้ยในช่วงนี้นะครับ
อืม ครับผมอืมชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้นในเชิงของกลยุทธ์
อืม
<coughs> ทำไงครับ
ครับในเชิงของกลยุทธ์นะครับตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าตลาดดูทรงกลางๆถึงลงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ไปทุกตัวทั้งตลาดนะครับมันจะเห็นว่ามันไม่ได้ลบทั้งตลาดมากนักนะครับถ้าจะมีลบแบบ หลายตัวก็ดูสู้นะครับดูฝืนสู้นะครับดูแข็งกว่าตลาดนะครับก็ยังพอมีตัวให้ลงทุนอยู่บ้างนะครับก็อาจจะโฟกัสไปที่ตัวที่มีธีมการลงทุนดีจริงๆนะครับหรือมีผลประกอบการดีจริงๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่ายังพอเล่นได้นะครับแถวๆ SET Index เนี่ยถ้าไม่หลุด หนึ่งห้าเจ็ดห้า นะครับถ้าไม่หลุด
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดห้า นะครับผมเชื่อว่ายังพอหาตัวเล่นได้อยู่นะครับ
ครับครับตัวไหนบ้างฮะพี่สุโชติฮะ
ครับตัวแรกนะครับขอเป็นตัวที่เกี่ยวไปกับเรื่องของตัวดอกเบี้ยก่อนนะฮะทั้งสองตัวเลยแล้วกันนะตัวแรกนะครับผมขอเป็นตัวประกันนะครับคือตัว
ค่ะ
ที แอล ไอ
อืม
นะฮะตัว ที แอล ไอ นะครับก็ขอลุ้นนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นการขายทำกำไรของนักลงทุนหลังจากที่มันขึ้นแรลลี่ขึ้นมาแรงๆนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับแล้วก็แรง take profit ก็กลับมาที่เดิมนะฮะแต่จะเห็นอย่างหนึ่งนะครับไม่หลุด low นะไม่หลุด low ตั้งแต่
อืม
ไอ พี โอ มานะครับลงไปแถวๆสิบสี่บาทกว่าๆนะครับแล้วก็ดีดตัวกลับนะไม่หลุด low นะฮะตัว ที แอล ไอ แล้วก็ในเรื่องของ bond yield นะครับผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยมัน matching กันในสองมุมพอดีนะฮะสำหรับธุรกิจประกันเนี่ย นะฮะผมผมอธิบายธุรกิจประกันแบบง่ายๆให้เห็นภาพก่อนนะครับหนึ่งนะครับเวลามีคนซื้อประกันเนี่ยเขาจะเอาเงินก้อนนี้เนี่ยไปซื้อพันธบัตรเพื่อล็อกนะพันธบัตรระยะยาวนะครับเพื่อล็อกเช่นเราซื้อประกันระยะยาวสิบปีนะครับเขาก็จะไปซื้อพันธบัตรระยะยาวนะครับแล้วก็กินดอกเบี้ยตรงนั้นนะครับเพื่อล็อกเวลาครบสิบปีแล้วก็คืนให้กับคนซื้อประกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้เข้าสู่ช่วงแบบปลายปีพอดีนะครับมัน matching กันพอดีแล้ว bond yield กำลังขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเข้าสู่เทศกาลซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินที่เข้ามาตอนนี้เนี่ยจะได้ซื้อตัว bond yield ใน yield ที่สูง นะฮะจะได้ซื้อพันธบัตรใน yield ที่สูงนะครับมัน matching กันพอดีเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันเข้าธีมนะช่วงปลายปีนะครับสำหรับธุรกิจประกันนะฮะแล้วก็ถ้าดูจาก pattern กราฟนะจะเห็นว่า ตัวกราฟเขาเนี่ยนะครับหยุดทำ new low แล้วดีดตัวกลับนะครับลักษณะนี้มีนัยยะนะครับก็คือรอลุ้นอยู่นะครับว่าจะหยุดขาลงได้ไหมนะครับโดยจุดสำคัญที่ผมอยากให้ดูคือ สิบห้าจุดหก นะฮะเมื่อวานเนี่ยพยายามทดสอบพอดีเลยนะครับถ้ายืนเหนือ สิบห้าจุดหก เนี่ยน่าจะหยุดขาลงนะครับน่าจะหยุดขาลงนะครับแล้วก็จะมีแนวต้านถัดไปตรงแถวๆบริเวณ สิบหกจุดหนึ่ง จนถึง สิบหกจุดห้า นะครับแต่ถ้ายังยืนเหนือ สิบห้าจุดหก ไม่ได้นะครับก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเสียหายนะครับผมมองแนวรับนะครับตรง สิบห้าจุดสาม นะ สิบห้าจุดสาม นะครับแล้วก็เผื่อไว้นิดนึงนะครับเผื่อตลาดไม่เป็นใจจริงๆนะครับก็จุด stop loss นะครับตรงแถวๆบริเวณ สิบสี่จุดแปด แล้วกันนะครับ
อืมครับผมอ่ะตัวแรกตัวของ
อืมค่ะ
Thai Life Insurance ครับอีกตัวหนึ่งครับ
ใช่
ครับ ครับอีกตัวหนึ่งนะครับเอาให้เข้ากับธีมดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับขอเป็นแบงค์นะฮะ
ค่ะ
แล้วแบงค์เนี่ยมันมีหลายตัวให้เลือกนะฮะแบงค์ใหญ่นะครับผมก็ขอเลือกแบงค์ที่ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเป็นแบงค์ที่ นิม เนี่ยประกาศรอบล่าสุดเนี่ยปรับดอกเบี้ยเงินกู้มากกว่าดอกเบี้ยเงินฝากน่าจะเป็นแบงค์เดียวเลยนะครับก็เขาคงมั่นใจในฐานลูกค้านะฮะก็คือตัวแบงก์กรุงเทพหรือ
ของบี บีแอล
บี บี แอล
กลับ
นะครับก็ นิม ชัดเจนนะครับเป็นตัวที่ นิม น่าจะขึ้นนะครับในช่วงไตรมาสที่สี่นะครับแล้วก็ฐานลูกค้าของเขาเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปเขาน่าจะมั่นใจในตัวฐานลูกค้านะครับเพราะว่าฐานลูกค้าของ บี บี แอล เนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับแบงก์ใหญ่ตัวอื่นนะครับแบงก์ใหญ่ตัวอื่นส่วนใหญ่เป็น เอส เอ็ม อี ซะเยอะ นะฮะอาจะมีลูกค้าองค์กรด้วยมี เอส เอ็ม อี ด้วยประกอบกันนะครับส่วนแบงก์กรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่เป็นลูกค้าองค์กรนะครับแล้วข้อดีของลูกค้าองค์กรคืออะไรนะครับ ความทนทานทนไม้ทนมือ
อืม
ตอนดอกเบี้ยขาขึ้นได้ดี นะครับก็คือดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยทุกลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยนะครับดอกเบี้ยจ่ายเขาเพิ่มขึ้นก็จริงแต่เขาสู้ได้นะจะพอสู้ได้นะครับจะพอสู้ได้นะฮะขณะที่พวก
ครับ
เอส เอ็ม อี เนี่ยถ้าเกิดดอกเบี้ยขึ้นอาจจะจุกเหมือนกันนะครับก็ผมก็เลยมองตัว บี บี แอล เนี่ยน่าจะพอสู้ไหวในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นแรกๆนะครับลูกค้าเขาสู้ไหวนะครับสองนะครับสองนะฮะในส่วนของตัวตลาดพันธบัตรตอนนี้เนี่ยมันแพง
ค่ะ
นะฮะออกหุ้นกู้ตอนนี้ดอกแพงนะครับอาจจะมีการ switching มาที่หาสินเชื่อแบงก์กันมากขึ้นนะครับผมก็มองว่าตรงนี้น่าน่าน่าจะเป็นบวกกับตัว บี บี แอล นะครับแล้วก็ถ้าดูจากในเชิงกราฟนะครับมาดู pattern กราฟเขาบ้างนะครับจะเห็นว่าถ้าเกิดลองตีเส้น trend line นะครับล่าสุดนะครับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขายืนเหนือหนึ่งสี่ศูนย์ก็มีนัยยะทันทีเหมือนกันนะครับจะเป็นลักษณะที่เป็นการ break trend line เล็กๆที่ที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่า pattern ใหญ่ของเขาเนี่ยผมมองแนวต้านนะครับถ้าเกิดว่าตีเป็นลักษณะของ up trend line channel นะจะเห็นแนวต้านอยู่แถวๆบริเวณเกือบเกือบหนึ่งสี่หกนะเกือบเกือบหนึ่งสี่หกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอยืนเหนือหนึ่งสี่ศูนย์นะครับน่าจะมีโอกาสค่อยๆ
อืม
sideway up ขึ้นไปนะครับแถวๆบริเวณหนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่หกได้
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าวันนี้ยืนต่ำกว่าหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยก็ไม่ได้น่ากังวลอะไรนะครับก็คืออาจจะไม่ถึงขั้นว่าวันนี้เบรกยังไม่พ้นนะครับก็อาจจะมีการพักลงมาบ้างนะครับแถวๆแนวรับก็คือหนึ่งสามเก้า หนึ่งสามแปดนะครับสำหรับตัว บี บี แอล นะครับ
อืม
ค่ะ
ครับผมอ่ะชัดเจนฮะไปที่คำถามได้เลยครับพี่มนต์ครับ
ค่ะ คำถามค่ะตัวแรกค่ะ AAV ค่ะ
ครับตัว AAV นะครับ สำหรับตัว AAV เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่านักวิเคราะห์ของเราก็ยังไม่ได้ชอบมากนักแม้ว่าธีมดีนะครับแต่ว่านักวิเคราะห์ของเราก็มองว่าเอ่อกำไรปีนี้มันอาจจะยังไม่ฟื้นนะครับอาจจะยังน่าจะยังมีขาดทุนอยู่นะครับแล้วก็ความเสี่ยงเรื่องดอกเบี้ยด้วยนะครับสำหรับตัว
ค่ะ
AAV นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็งกำไรเอาตามธีมอย่างเดียวนะครับอย่าเพิ่งไปยึดพื้นฐานเขามากนะครับยังไม่คิดว่าจะฟื้นจริงจังนะฮะ
ค่ะ
สำหรับตัว AAV นะครับ ในเชิงของกราฟนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับลงมาทดสอบเส้นแนวโน้ม trend line พอดีตรง สองจุดเก้า นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับก็คือเขาหลุดตรงเส้นที่เป็นกรอบกึ่งกลางของตัว Bollinger Band ถ้าวันนี้กลับไปยืนเหนือ สองเก้าสี่ ไม่ได้เนี่ยอาจจะน่ากังวลหน่อยนึงก็คือต้องกลับมาเล่น band ล่างนะครับโดยจุดสำคัญคือ สองจุดเก้า ถ้าเกิดว่ากลับไปยืนเหนือ สองเก้าสี่ ไม่ได้แล้วหลุด สองจุดเก้า อีกเนี่ย จะน่ากังวลทันทีสำหรับตัว AAV นะครับก็คือกลับมาเล่น
อืม
band ล่างเลย band ล่างของเขาเนี่ยแนวรับก็อยู่แถวๆบริเวณ สองจุดแปด นะครับมีโอกาสลงมาสิบตังค์นะฮะลงมาเล่นข้างล่างนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวต้านนะครับอย่างที่บอกถ้าวันนี้ยืนเหนือ สองเก้าสี่ นะครับยังพอลุ้นนะฮะในการที่จะกลับขึ้นไปสู่ในกรอบการเล่นกรอบแบนบนของเขานะครับก็จะมีแนวรับอยู่ตรง สองเก้าสี่ ขึ้นไปจนถึงบริเวณ สามบาทกว่าๆนะครับอาจจะมองแถวๆบริเวณ สามศูนย์หก นะฮะก็จะอยู่ในกรอบด้านบนได้เพราะฉะนั้นวันนี้จับตาดูนะครับ สองเก้าสี่ ขึ้นไปยืนเหนือได้พอเล่นได้นะครับถ้ากลับไปยืนเหนือไม่ได้แล้วหลุด สองเก้าศูนย์ ต้องระวังนะครับมีอยู่อาจจะต้อง short against ก่อนทีนึงนะครับ
ครับ
ค่ะ
<coughs> อ้าวล่ะครับไปอีกตัวหนึ่งครับพี่มนต์
ตัวต่อไปค่ะ KCE ค่ะ
ครับตัว เค ซี อี นะครับ ตัวนี้เนี่ยแม้ว่าบาทจะอ่อน นะครับแม้ว่าบาทจะอ่อนแต่เขาอิงกับทางยุโรปเยอะ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์ของเราก็กังวลอยู่แหละนะครับว่าถ้าเกิดว่าทางฝั่งยุโรปเขาเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีเนี่ยแล้วเจอปัญหา
ค่ะ
supply ของตัวชิปด้วยมันทำให้ในอุตสาหกรรมยานยนต์อาจจะติดติดขัดขัดเนี่ยนะครับก็เลยมองไม่ค่อยดีสำหรับตัว เค ซี อี เท่าไหร่นะนะครับ
ค่ะ
สำหรับตัว เค ซี อี ตอนนี้ pattern กราฟของเขาเนี่ยแน่นอนภาพใหญ่คือ sideway down นะครับภาพใหญ่คือ sideway down นะครับเพียงแต่ว่าเออมันลงมาเยอะนะครับอาจจะมีแรงเก็งกำไรบ้างเป็นจังหวะนะครับก็อาจจะมองแนวรับของเขาเนี่ยแถวๆบริเวณ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับรับแรก
ค่ะ
สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็ถัดไปนะครับจุดสำคัญเลยถ้าหลุด สี่สิบ ให้ stop loss ก่อนถ้าไม่หลุดเนี่ยก็น่าจะอยู่ในกรอบนี้แนวรับนะครับ สี่สิบ จนถึง สี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ในส่วนของแนวต้านนะครับในส่วนของแนวต้านนะครับผมมองแนวต้านสำหรับการเกิด technical rebound ถ้าเกิดว่าจะมีการฝืนสู้ตรงนี้จริงๆเนี่ยตรง สี่สิบสี่ บาทจะเป็นต้านสำคัญนะพ้น สี่สิบสี่ บาทได้ถึงจะสบายใจถ้าพ้น สี่สิบสี่ บาทไม่ได้เนี่ยเป็นลักษณะที่ถูกกด sideway down อยู่นะครับยังไม่ชัดนะครับ
ค่ะ
ครับผมเอาล่ะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ
อ่าเอาละค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อ่ะ